สวัสดีฮะทุกๆคน คลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเสียงผมเนี่ยอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าพูดไม่เต็มเสียงสักเท่าไหร่นะ ก็ต้องขออภัยด้วยละกันถ้าเสียงมันจะหายหายแห้งๆไปบ้างบางจังหวะเนี่ย แต่จะพยายามละกันแต่มันพูดยากมากครับตอนนี้อ่ะไม่เป็นไรภายในคลิปนี้ก็มาอยู่กับ Sprunki กันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าในเวอร์ชัน retake ก็เป็นอีกหนึ่งในหลายๆเวอร์ชันละกันที่มันมีออกมาเนาะซึ่งตอนนี้ผมก็ค่อนข้างแน่ใจแล้วนะครับว่าเวอร์ชันต้นฉบับเนี่ยคืออย่างที่ผมเคยบอกนะว่ามันเป็น mod มาก่อน แล้วในที่ทุกคนเห็นนะตอนนี้เนี่ยก็คือเล่นผ่าน Scratch นะครับมันเป็นเว็บเนาะซึ่งเว็บเนี้ยตอนแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะชื่อมันคุ้นๆแฮะพอดูไปดูมาเนี่ยอ๋อโอเคมันเคยเป็นโปรแกรมทำเกมมาก่อนคือมันเป็นโปรแกรมอะไรไม่รู้แหละแต่ว่าผมเคยใช้โปรแกรมเนี้ยทำเกมอยู่แต่ว่าโอ้มันนานมากเลยฮะสมัยก่อนนี่น่าจะเล่นผ่านโปรแกรมนะในส่วนของผมอะเนาะแต่ว่าณตอนนี้มีเป็นเว็บแล้วก็น่าจะเป็นเว็บเอาไว้ลงผลงานของตัวเองผ่านโปรแกรมนี้ได้แหละซึ่งจากที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยไอ้ mod Sprunki ตัวเนี้ยมันมาจากเว็บนี้ครับแต่ว่าผม search ไปยังไงมันก็ไม่เจอก็ค่อนข้างแน่ใจแล้วแหละว่าน่าจะเอาออกไปแล้วแต่ไม่ต้องห่วงครับมันมีอีกหลายๆเวอร์ชั่นต่อๆกันมาเพียบเต็มไปหมดเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเล่นในเวอร์ชันนี้กันก่อน Sprunki Retake มันจะแตกต่างกันหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะฮะเข้ามาแล้วก็กดคลิกไปได้เลยพอเข้ามาตรงหน้านี้เนี่ยเขาก็จะถามนะครับว่าเรามีอายุมากกว่า 13 ปีหรือเปล่าก็พิมพ์ yes ไปได้เลยนะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับแต่เสียงตอนนี้ผมนี่โอ้โหพูดยากมากเดี๋ยวจะรีบเล่นแล้วกันจากที่ผมสังเกตเห็นนะสิ่งที่แตกต่างไปก็ไม่ได้เยอะนะครับอย่างไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยมันกระพริบตาได้ด้วยก่อนหน้านี้มีไหมเหมือนจะไม่มีนะเหมือนจะไม่กระพริบตาแต่เรื่องนั้นก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรมากมายเดี๋ยวเรามาลองเล่นเพลงกันดีกว่านะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเล่นทุกตัวเลยละกันผมจะค่อยๆวางไปเรื่อยๆจากซ้ายไปขวาแล้วก็จากบนลงล่างเอาแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับนี่ตัวละครที่น่าสงสัยเดี๋ยวลองดูอันนี้กันก่อนดีกว่านะครับว่าเสียงดนตรีเป็นยังไงเอ่ยอันนี้เป็นจังหวะกลองนะฮะเดี๋ยวลองดูสีแดงกันบ้างนะครับตัวนี้คือรูปร่างดีไซน์ก็ถูกเปลี่ยนนะ มาแล้วมาแล้วก็ยังอยู่ที่หมวดหมู่กองอยู่เนาะมาดูที่อันนี้กันบ้างฮะนั่นแหละจังหวะเริ่มมาแล้วเห็นไหมคือตัวละครเนี่ยเปลี่ยนแน่นอนแล้วก็ดนตรีเหมือนจะเปลี่ยนด้วยนะในความรู้สึกนะเดี๋ยวลองดูที่ตัวนี้กันบ้างฮะใส่เข้าไปตัวนี้ไอ้เจ้าตัวหุ่นยนต์เนาะดูซิว่า อ๋อจังหวะเครื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ มาดูที่ตัวนี้กันบ้างครับตัวนี้จะเสียงจะเป็น มันคือเสียงไงอะไอ ที่เหมือนเขย่าเขย่าแล้วมีทรายอยู่ในขวดอะ <laughs> เสียงมันประมาณนั้นนะตัวนี้กันบ้างฮะตัวนี้เสียงจะเป็นยังไงรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งใกล้แล้วจึ๊บ เสียงอึมอำอึมอำตัวสีน้ำตาลกันบ้างครับตัวนี้จะเป็นยังไงเอ่ยมีตาเล่ด้วย อ๋อ เสียงเคาะแก้วฮะจังหวะก็ประมาณนี้ฮะตึกตึก อ่ะเดี๋ยว reset ก่อน reset ก่อนโอเคจังหวะ7ตัวแรกก็ประมาณนั้นเดี๋ยวมาดู7ตัวต่อไปกันก็เริ่มที่สีเหลืองตรงนี้เลยนะครับอันนี้ เป็นแนวอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันฮะเขาเรียกว่าอะไรนะมันมีแนวของมันอะ <laughs> มันมีแนวของมันอยู่แต่เรียกว่าอะไรอ่ะตัวนี้บ้างนะครับสีเขียวอ่อนจะเป็น ตุ้งแช่เหรอเพราะว่ามันเหมือนจะทำแล้วก็แช่ไปเลย ดูฮะมาแล้วตึม นี่สีฟ้าบ้างครับสีฟ้าอันนี้ค่อนข้างน่ารักเลย จังหวะแบบเนิบๆครับเนิบๆไปก่อนมาดูที่พระอาทิตย์ตัวนี้กันบ้างครับโอ้โหมีพระเป็นพระอาทิตย์ลงมาโอเคเจ๋งดีเสียงเป็น อุ๊ย เอ้ยจังหวะแบบนี้ผมชอบนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เป็นไรมาดูที่สีม่วงตัวนี้บ้างนะครับจะเป็นเสียงตึง เป่าพวกเครื่องเป่าอะฮะน่าจะเป็นพวกเครื่องเป่ามาดูที่ตัวต้นไม้ตรงนี้กันบ้างนะครับก็เป็นต้นไม้เหมือนกันเลยเสียงอะไรอ่ะ ผมกำลังนึกเครื่องดนตรีอยู่มันคืออะไรเปียโนไฟฟ้าเหรอใช่ไหม รวมๆกันไปนะฮะก็ดนตรีใช้ได้เลยเสียงดังนิดนึงนะครับ <laughs> มาดูที่ตัวสีเหลืองตัวนี้กันบ้างนะครับเป็นสายฟ้าเสียงอะไรอ่ะ อ๋อเฮ้ยแต่ว่าจังหวะมันก็ใกล้เคียงกับจังหวะตัวต้นฉบับอยู่นะใช่แต่พอรวมกันแล้วเนี่ยก็ประมาณนี้เลยเฮ้ยเจ๋งมากๆนะครับโดยเฉพาะตัวพระอาทิตย์เนี่ยผมชอบมากอ่ะเคลียร์ตอนนี้ก็เหลือ5ตัวสุดท้ายนะไม่รวมไอ้เจ้าตัวลึกลับเนาะก็ใส่ตัวนี้เข้าไปฮะเสียงเป็น วืบเสียงผิวปากฮะเสียงผิวปากแล้วก็ตัว A ของเราครับอันนี้ตัวนักร้องนำดูซิว่าจะเป็นแบบไหนเอ่ย ดูซิมา คือมันอันเดียวกันไหมอ่ะคือรูปแบบการร้องเนี่ยมันน่าจะอันเดียวกันเลยนะอันเนี้ยแต่ว่าพวกจังหวะดนตรีอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะเปลี่ยนมาดูที่ตัวนี้กันบ้างครับตัวสีขาวเสียงจะเป็นยังไงเอ่ย เอ้ย อันนี้ไม่เคยได้ยินแน่นอนอันนี้ไม่เคยเหมือนเป็นเสียงพูดพื้นหลังอะฮะที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากมายมาดูที่ตัวสีชมพูกันบ้างครับจะเป็นเสียงแบบมา บรรยากาศแบบบิวบิวอารมณ์นิดหนึ่งมาดูสีน้ำเงินกันบ้างครับตัวนี้จะมาแล้วมา อันนี้ก็บรรยากาศแบบแน่นๆเลยขอดูตัวเดียวหน่อยสิ บรรยากาศฮะเสียง รวมกันมานี่ผมขอลองเอาพระอาทิตย์เข้ามาบ้างนะครับแล้วก็เอาพวกจังหวะกลองเข้ามานิดหนึ่งจังหวะจะเป็น นี่ เฮ้ยอันนี้โคตรโคตรดีฮะอันนี้ดีมาก เอาไว้แค่นี้ก่อนเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูในเวอร์ชั่นสยองขวัญกันบ้างนะฮะจึ๊บใส่เข้าไปแล้วก็รอแป๊บหนึ่งมันมีเสียงด้วยนะอันเนี้ยถ้าเป็นเวอร์ชันอื่นๆเนี่ยก็จะตัดเป็นภาพดำเลยใช่ไหมแล้วก็นี่ครับโอ้โห It's too late มันสายเกินไปแล้ว คือไม่ใช่วางปุ๊บแล้วตัดภาพดำเลยไม่ใช่ <laughs> มันจะมีแบบกลายร่างนิดนึงอะแล้วดูภาพครับ ภาพแดงๆซ่าๆมัวๆ โอ้ย แล้วก็ตัวละครพวกนี้อยู่ดีๆก็ไม่มีหน้ากันซะงั้น หน้าตาคล้ายๆกัน อ่ะ ไล่ไปทีละตัวเหมือนเดิมฮะ มาเริ่มที่ตัวสีส้มตัวนี้กันอีกเช่นเคย โอ้โห ซี่โครงนี่หลุดออกมาเลยฮะ จังหวะก็เป็นแนวกระแทกกระแทกเนาะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ <laughs> ก็ถ้าเข้าใจถือว่าดี มาดูที่ตัวสีแดงตัวนี้กันบ้างฮะ ก็เหมือนในเวอร์ชั่นปกติเลย ก็จะถูกแขวนด้วยเชือกเนาะ แต่อันนี้เหมือนจะไม่เห็นหน้าตานะ หรือว่าเขากำลังก้มอยู่ แต่เสียงเหมือนเอาอะไรเอาพวกถาดอะไรพวกนี้ตีพื้นเข้าไปแบบนี้ <laughs> ผมก็ช่างอธิบายเนาะ มาดูที่ตัวนี้กันบ้างครับ อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ฮะ ยังเฉยๆอยู่แต่ว่าจังหวะโดยรวมเนี่ยมันจะดูเร็วขึ้นนะ มาดูที่ตัวหุ่นยนต์กันบ้างครับ หุ่นยนต์แฮงฮะ เออเลอหรือเปล่าเนี่ย เล่นได้ไหม <laughs> จังหวะก็ยังกระแทกแบบแรงๆเร็วๆอยู่ มาดูที่ตัวนี้กันบ้างครับ สีเขียว ตาทะลักออกมา จังหวะเป็นไงเอ่ย ก็คล้ายๆเดิมนะครับ ดูที่ตัวสีเทากันบ้างฮะ อันนี้ตึงเครียดจะจัดเสียงอะไร อ๋อ เป็นเสียงแนวเบสด้านหลังฮะ สีน้ำตาลกันบ้างครับ โอ้โหตาหายไปไหนอันนึง ดูสิ เสียงก๊อกแก๊งก๊องแก๊ง แต่จังหวะโดยรวมก็ถือว่าแจ๋วมากๆ มันดูเร็วอะฮะ ถ้าเข้ากับเสียงร้องไปด้วยนี่น่าจะเจ๋งนะ มาดูที่เซตที่2กันบ้างครับ เอาไปเลยฮะ ตัวสีเหลืองตรงนี้ ตาถลนออกมา เสียงก็จะมาแนวแบบรีบเร่งรีบเร่งอะและทึกขวัญนิดนึง ก็ประมาณแนวฉากไล่ล่าฮะ มาดูที่สีเขียวตัวนี้กันบ้างครับ <laughs> ผิวหนังภายนอกนี่หลุดออกมาแล้วแต่ผิวหนังภายในแล้วเสียงก็ ดูปากสิครับ โอ้โห สีฟ้าตัวนี้บ้าง What ก็คล้ายๆกับเวอร์ชั่นปกติเนาะ ใน จังหวะ เปียโนถือว่าเอาเรื่องเลย มาดูที่ตัวนี้ที่ผมชอบในเวอร์ชันปกติกันบ้างครับ มาดูกันว่าในเวอร์ชันนี้จะโอเคหรือเปล่านะ จากพระอาทิตย์เป็นดวงตาซะแล้ว ยังคงคอนเซปต์เดิมอยู่นะครับ ก็ให้เข้ากับธีมเนาะ มาดูที่ตัวสีม่วงกันบ้างฮะ จึ๊บ โอ้โห อันนี้แบบน่ากลัวเลย มาดูที่ตัวต้นไม้กันบ้างครับ What อะไรอ่ะ มีประกาศคนหายด้วยครับ แล้วเสียงอะไรอ่ะ ขอดูฟังตัวเดียวหน่อยนะตึ๊ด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 เหมือน จิ้มจังหวะ โอเค โอเค แต่มีประกาศคนหายครับ อันนี้ผมมองมันเล็กมากอะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีรายละเอียดข้างในหรือเปล่า แต่ช่างมันไปก่อน มาดูที่ตัวนี้กันบ้างครับ สีเหลืองตัวนี้ สยยิ้มแบบ <laughs> แล้วเสียงก็ โอ้โห เสียงแบบแสบแก้วหูมากฮะ เสียงมันรบกวนจิตใจอ่ะ reset แล้วเราก็มาดูที่เซตสุดท้ายกันบ้างครับ เซตนี้เราสามารถใส่เจ้าตัวสีดำตัวนี้ได้ด้วยนะ เดี๋ยวไว้ก่อนเรามาเริ่มที่ตัวนี้กันก่อนฮะ สีเนื้อเนาะดูซิว่าจะเป็น โอ้ ตรงหัวทะลุอีกแล้วครับ ในเวอร์ชันปกติมันก็มีเนาะก็จะเป็นเสียงผิวปากนั่นเอง มาดูที่ตัวนักร้องของเรากันบ้างครับ น่าจะเหมือนเดิมหมายถึงเสียงร้องนะ เอาเดี๋ยวนะ เอาผมนึกว่าเหมือนเดิมไม่ใช่นะ มาแนวแบบลึกลับลึกลับน่ากลัวน่ากลัวเข้ากับธีมดิ มาดูที่ตัวสีขาวกันบ้างครับ ทำไมมีเลือดตรงเนี้ย มันเอาไปอิงกับตัวอื่นได้ไหมแต่จังหวะก็ยังเป็นจังหวะเร็วอยู่เหมือนเดิมนะฮะ มาดูที่ตัวสีชมพูกันบ้างครับ โอ้โห โอ้โหจังหวะ จังหวะเร็วเหมือนกันว่าเดี๋ยวนะมีมือด้วยเหรอ ก่อนหน้านี้ที่ผมสังเกตมันก็ไม่มีมือกันนะ ตัวอื่นอะ What สีน้ำเงินตัวนี้บ้าง อะไรเนี่ย คืออะไร อันนี้มานี่จังหวะหนักแน่นเลยใช้ได้ใช้ได้ มาดูที่ตัวสุดท้ายกันบ้างครับ ตัวลึกลับของเรา วางเข้าไป มันคือเสียงอะไรอะ โอ้ เสียงทีวีซ่าๆฮะ โอ้ เอามา จังหวะที่ผมชื่นชอบ เอาดวงอาทิตย์มา จะเป็นแบบไหนเอ่ย ดูสิ มา โห ไม่ได้ยินเลย เสียงมันรวมกันแบบไม่ได้ยินไอ้เจ้าตัว ดวงตาเลยนะครับ เนี่ยโหเสียงเบามากโอ้โห ทุกคนถ้าใครสนใจอยากเล่นก็ลองไปหามาเล่นกันดูนะ มันมีหลายเวอร์ชันมากๆเลย แต่ยังไงผมก็ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนที่อยากจะให้ช่วยกันหน่อย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่ทราบกันนะว่า <laughs> ผมบ่นคอมไปค่อนข้างเยอะมาก โดยเฉพาะตอนเล่นเกมกับ Roblox เนี่ยมันจะมีปัญหาปรับกราฟิกสูงๆไม่ได้ฮะเอาเป็นว่ามันปรับได้ต่ำมากๆ ผมก็เลยอยากจะให้ทุกๆคนช่วยกันหน่อยนะฮะเนื่องจากทางผู้ให้บริการ GeForce Now ในประเทศไทยนะครับเขาได้มีการจัดกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลสุดเจ๋งมากมายฮะไม่ว่าจะเป็น MacBook iPhone แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับยังไงถ้าใครที่มีเวลาเนี่ยฝากเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับซึ่งผมก็จะมีเขียนไว้อยู่แล้วล่ะหรือไม่ก็ในคอมเมนต์นะถ้าผมเขียนเอาไว้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นลิงก์ที่จะนำทุกๆคนเนี่ยไปอยู่หน้าการลงทะเบียนสมัคร beta นั่นเอง ซึ่ง GeForce Now เนี่ยคืออะไร GeForce Now นะครับเป็นบริการเล่นเกมในระบบคลาวด์เนาะก็คือเอาง่ายๆครับอย่างคอมเครื่องผมเนี่ยมันไม่ได้แรงใช่ไหมแล้วถ้าผมอยากเล่นเกมที่มันต้องใช้สเปคสูงๆเนี่ยแต่เราก็คอมไม่แรงไงบริการนี้ก็จะตอบโจทย์ในการเล่นเกมนั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันเนาะจริงๆผมก็ใช้ของฝั่งสิงคโปร์มาสักพักแล้วล่ะมันก็จะมีของฝั่งสิงคโปร์ด้วยเนาะก็บริการเดียวกันนั่นแหละ GeForce Now แต่ว่าตอนนี้กำลังจะมีของไทยแล้วฮะยังไงถ้าใครที่สนใจบริการนี้ก็ลองไปศึกษากันได้นะครับแต่อย่าลืมฮะฝากไปกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ให้ด้วยแล้วกันนะครับจะเป็นอะไรที่ขอบคุณมากๆฮะแต่เดี๋ยวก่อนฮะเดี๋ยวก่อนยังไงผมก็ขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกๆคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละลองกดเข้าไปดูกันได้ยังไงก็แล้วแต่คลิปนี้สวัสดีครับผม